เปิดคลังอาวุธ ทหารไทยยึดขีปนาวุธจีนรุ่นใหม่ล่าสุด จากทหารกัมพูชาบนเนิน หกเจ็ดเจ็ด มีรายงานล่าสุดจากพื้นที่แนวหน้า ระบุว่าทหารไทยสามารถยึดระบบขีปนาวุธต่อต้านรถถังนำวิถี รุ่น จี เอ เอ็ม หนึ่งศูนย์สอง แอล อาร์ ซึ่งเป็นอาวุธทันสมัยสัญชาติจีน ได้จากฝ่ายทหารกัมพูชาบนพื้นที่เนิน หกเจ็ดเจ็ด และยึดมาได้เป็นจำนวนมาก อาวุธชนิดนี้ถือว่าไม่ธรรมดา เพราะเป็นขีปนาวุธรุ่นใหม่มาก เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เอง และถูกจัดว่าเป็นอาวุธหนักระดับแนวหน้าที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในสนามรบยุคใหม่
สำหรับแกม หนึ่งศูนย์สอง แอล อาร์ เป็นขีปนาวุธต่อต้านรถถังแบบนำวิถีรุ่นที่ ห้า ซึ่งมีรายงานว่าพัฒนามาโดยอ้างอิงแนวคิดจาก เอฟ จี เอ็ม หนึ่งสี่แปด Javelin ขีปนาวุธชื่อดังของสหรัฐอเมริกา ผู้ผลิตคือบริษัท Poly Defense ซึ่งอยู่ในเครือ Poly Technologies บริษัทอุตสาหกรรมอาวุธรายใหญ่ของจีน และอาวุธรุ่นนี้ถูกนำไปเปิดตัวครั้งแรกในงานแสดงอาวุธ อี ดี อี เอ็กซ์ สองพันยี่สิบห้า มีการประเมินราคาของขีปนาวุธแกม หนึ่งศูนย์สอง แอล อาร์ ต่อลูก อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยราว สามจุดห้าสาม ล้านบาทต่อลูก ถือเป็นอาวุธที่ราคาแพงและเทคโนโลยีสูง ไม่ใช่อาวุธทั่วไปที่พบได้ง่ายในสนามรบ
จี เอ เอ็ม หนึ่งศูนย์สอง แอล อาร์ ถูกจัดอยู่ในกลุ่มขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านยานเกราะ เอ ที จี เอ็ม รุ่นที่ ห้า น้ำหนักต่อหนึ่งลูกอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสอง กิโลกรัม เป็นส่วนหนึ่งของตระกูลขีปนาวุธ จี เอ เอ็ม สิบ เอ็กซ์ จุดเด่นสำคัญคือเป็นระบบยิงแล้วลืม Fire and Forget ยิงออกไปแล้วไม่จำเป็นต้องควบคุมต่อเหมือนอาวุธรุ่นเก่า นอกจากนี้ยังสามารถยิงในโหมดพิเศษได้เช่น Lock on after launch ยิงออกไปก่อนแล้วค่อยล็อกเป้าภายหลัง Man in the loop ผู้ยิงสามารถเปลี่ยนเป้าหมายใหม่ได้กลางอากาศทำให้มีความแม่นยำสูง และยืดหยุ่นต่อสถานการณ์ในสนามรบอย่างมาก
แม้จะเรียกว่าขีปนาวุธต่อต้านรถถัง แต่ในความเป็นจริง จี เอ เอ็ม หนึ่งศูนย์สอง แอล อาร์ เป็นอาวุธอเนกประสงค์ สามารถใช้โจมตีเป้าหมายได้หลากหลาย เช่น ฐานที่มั่นทางทหาร ยานเกราะ สิ่งปลูกสร้างหรือบ้านเรือน เรือรบ หรือเป้าหมายสำคัญอื่น ๆ พูดง่าย ๆ คือไม่ใช่แค่รถถังเท่านั้นที่ตกเป็นเป้า หากอยู่ในพิสัยยิง ก็สามารถถูกโจมตีได้ทั้งหมด การที่ทหารไทยสามารถยึด จี เอ เอ็ม หนึ่งศูนย์สอง แอล อาร์ ได้ครั้งนี้ ถือเป็นการค้นพบอาวุธหนักและเทคโนโลยีสูงที่สำคัญมาก และสะท้อนให้เห็นว่าแนวรบในพื้นที่ดังกล่าว มีการใช้อาวุธสมัยใหม่ระดับสูงจริง สถานการณ์นี้จึงไม่ใช่แค่การปะทะธรรมดา แต่เป็นการเผชิญหน้าที่เกี่ยวข้องกับอาวุธยุคใหม่ ซึ่งต้องจับตาอย่างใกล้ชิดในระยะต่อไป
และเป็นที่น่าสงสัยว่าทำไมประเทศขนาดเล็กอย่างกัมพูชา สามารถซื้ออาวุธที่ถือว่าราคาแพง มาใช้ในการสู้รบกับประเทศไทยที่ชายแดนในครั้งนี้ได้
เราจะพาคุณไปติดตามสถานการณ์สำคัญที่ชายแดนฝั่งตะวันออกของประเทศไทย หลังจากมีการเผยแพร่คลิปปฏิบัติการของนาวิกโยธินไทย ขณะเข้าดำเนินการยึดคืนพื้นที่บ้านสามหลัง ตำบลชำราก อำเภอเมืองจังหวัดตราด ซึ่งเป็นพื้นที่อ่อนไหวด้านความมั่นคงที่ประชาชนให้ความสนใจอย่างมาก จากคลิปที่ปรากฏจะเห็นกำลังของนาวิกโยธินไทย พร้อมอาวุธครบมือ เคลื่อนกำลังเข้าพื้นที่อย่างเป็นระบบ มีการจัดกำลังคุ้มกันเป็นชั้นๆ เพื่อความปลอดภัยทั้งทางบกและจุดยุทธศาสตร์สำคัญ โดยภารกิจหลักคือ การควบคุมพื้นที่คืนให้กลับมาอยู่ภายใต้การดูแลของฝ่ายไทยอย่างสมบูรณ์ พื้นที่บ้านสามหลังถือเป็นจุดที่มีความสำคัญ เพราะอยู่ใกล้แนวชายแดน และเคยมีความตึงเครียดจากสถานการณ์ก่อนหน้านี้ทำให้ชาวบ้านในละแวกนั้น ต่างใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวัง หลายครอบครัวต้องเฝ้าติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด แหล่งข่าวในพื้นที่ระบุว่า การปฏิบัติการครั้งนี้เป็นไปอย่างรอบคอบและระมัดระวังสูงสุด โดยเน้นความปลอดภัยของประชาชนเป็นหลัก ไม่มีรายงานการปะทะรุนแรง และไม่มีประชาชนได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าว
หลังจากนาวิกโยธินเข้าควบคุมพื้นที่ได้แล้ว มีการตั้งจุดตรวจ จุดเฝ้าระวัง และตรึงกำลังในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำ พร้อมทั้งสร้างความมั่นใจให้กับชาวบ้านว่า พื้นที่แห่งนี้ยังเป็นของประเทศไทย และได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด ด้านเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงย้ำว่า ปฏิบัติการครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของการดูแลอธิปไตย และการรักษาความสงบเรียบร้อยตามแนวชายแดน พร้อมขอความร่วมมือประชาชนอย่าตื่นตระหนก และติดตามข้อมูลจากแหล่งข่าวทางการเท่านั้น เหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นว่า แม้สถานการณ์ชายแดนจะมีความอ่อนไหว แต่กองทัพไทยยังคงปฏิบัติหน้าที่อย่างต่อเนื่อง เพื่อปกป้องผืนแผ่นดิน และดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน ปิดด่านไทยเขมรแต่ของยังเข้าเขมรได้
นี่อยู่ด่านเขมรนี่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  ไอ้
ชี้ช่องทางบกผ่านลาว เส้นทางที่หลายคนมองข้าม
นี่
มีบทความที่น่าสนใจจาก
รถไทยนี่
Facebook Page ไทยเบอร์มาเรลเวย์ทางรถไฟสายมรณะว่า
รถไทยล้วนๆบ่แม่นรถลาวแล้วนี่รถไทยได้นี่นะ
หลังจากประเทศไทย
นี่ก็แม่นนี่
มีมาตรการปิดด่านทางบกกับกัมพูชา
<laughs> มีรถลาว
เพื่อกดดันด้านความมั่นคง
นี่เขมร เขมร
ทำให้ฝั่งกัมพูชา
รถไทย
เริ่มขาดแคลนสินค้า
กำลังเปลี่ยนเครื่องลงรถเขมร
และยุทธปัจจัยหลายอย่าง โดยเฉพาะน้ำมัน
จวดจวด
อาหารและยา
เต็มคาราเบลอยู่แถวนี้
ซึ่งสินค้าหลายส่วน
เต็มรถจอดเต็มเลย
เคยพึ่งพาการนำเข้าจากไทย หลายคนเข้าใจว่าถึงแม้จะปิดด่านทางบกแล้ว
ว่า
สินค้าอาจยังถูกส่งไปทางทะเล
คันเหลืองนี่ใส่พี่ลึกแท้
แต่ก็มีการพูดถึงว่าหน่วยงานทางทะเลของไทยอาจออกมาตรการตรวจสอบ
เต็มคันเหลืองนี่ก็ได้ ไทยเขาจะใส่มา
หรือปิดกั้นการขนส่งทางเรือ
ปวดมาใส่รถเขมรให้โห
เพื่อสกัดไม่ให้ยุทธปัจจัยหลุดรอดไปถึงกัมพูชา
เต็มคือกัน
อย่างไรก็ตาม มีประเด็นสำคัญที่ถูกตั้งคำถามขึ้นมาคือ เส้นทางบกผ่านประเทศลาว ซึ่งอาจกลายเป็นช่องทางลำเลียงสินค้าไปยังกัมพูชาแทน เส้นทางนี้เริ่มจากฝั่งไทย ที่ด่านช่องเม็กจังหวัดอุบลราชธานี รถบรรทุกจะข้ามเข้าไปในลาว ผ่านเมืองปากเซ แล้วลงใต้ไปยังด่านหนองนกเขียน แขวงจำปาสัก ก่อนจะเชื่อมต่อไปยังด่านตะปังเกรียน เมืองสตึงแตรงของกัมพูชา มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอที่ถ่ายโดยชาวลาว แสดงให้เห็นว่ามีรถบรรทุกป้ายทะเบียนไทยจำนวนมาก ไปจอดรอขนถ่ายสินค้าให้กับรถบรรทุกฝั่งกัมพูชา ซึ่งทำให้เกิดข้อสงสัยว่าสินค้าบางส่วนอาจไม่ได้หยุดอยู่แค่ในลาว แต่ถูกส่งต่อไปยังกัมพูชา ประเด็นที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือ น้ำมันเชื้อเพลิง แหล่งข่าวระบุว่าปัจจุบันมีรถบรรทุกน้ำมันรอข้ามด่านช่องเม็กประมาณ แปดสิบ คัน หากเป็นรถกึ่งพ่วงขนาดใหญ่จะบรรทุกได้คันละประมาณ ห้าหมื่น ลิตร นั่นหมายความว่าน้ำมันที่กำลังจะผ่านด่านมีมากถึงกว่า สี่ ล้านลิตร ข้อสังเกตคือ ปัจจุบันลาวไม่ได้อยู่ในภาวะขาดแคลนน้ำมัน ต่างจากช่วงโควิดก่อนหน้านี้ ที่ลาวเคยต้องการน้ำมันเพียงราว สาม ล้านลิตร ก็สามารถใช้ได้หลายเดือน แต่ครั้งนี้ปริมาณกลับมากกว่านั้นอย่างเห็นได้ชัด จึงเกิดคำถามว่าน้ำมันจำนวนมากนี้จะถูกนำไปใช้ที่ไหน
หลายฝ่ายตั้งข้อสงสัยว่า น้ำมันและสินค้าบางส่วน อาจถูกส่งต่อไปยังกัมพูชา แม้เอกสารการขนส่งจะระบุว่าปลายทางคือประเทศลาวก็ตาม พร้อมเรียกร้องให้รัฐไทย ตรวจสอบการส่งออกยุทธปัจจัยอย่างเข้มงวด โดยเฉพาะน้ำมันและสินค้าเกี่ยวข้องกับพลังงาน เสียงเรียกร้องจากภาคประชาชนต้องการให้หน่วยงานรัฐมองภาพรวมให้ครบทุกเส้นทาง ไม่ใช่แค่ทางทะเล หรือด่านตรงกับกัมพูชาเท่านั้น เพราะหากยังมีการลำเลียงผ่านประเทศที่สามได้ มาตรการกดดันก็อาจไม่เกิดผลเต็มที่ เพราะสถานการณ์ในประเทศไทยขณะนี้ นอกจากจะรบกับเขมรแล้ว เรายังต้องรู้ทันพวกไส้ศึก พวกนายทุนนักการเมืองที่มีผลประโยชน์กับเขมร น้ำมันพวกนี้ส่วนหนึ่งจะถูกส่งไปเติมใส่รถ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด แล้วมันก็จะวิ่งออกมาเที่ยวโจมตีใส่ทหารไทย และประชาชนคนไทย เรื่องนี้จึงถูกหยิบยกขึ้นมาเพื่อให้สังคมรับรู้ และเรียกร้องให้มีการตรวจสอบอย่างโปร่งใส เพื่อไม่ให้ช่องโหว่เหล่านี้กลายเป็นปัญหาด้านความมั่นคงในระยะยาว
รายงานจากพื้นที่ชายแดนว่า หลังจากที่ทหารไทยสามารถเข้ายึดคืนพื้นที่ปราสาทคนาได้สำเร็จ ได้ดำเนินปฏิบัติการเข้าควบคุมพื้นที่อย่างรอบคอบ โดยขณะเข้าพื้นที่พบหลักฐานว่า ฝ่ายทหารกัมพูชาได้มีการตั้งฐานทหารไว้รอบตัวปราสาทอย่างหนาแน่น จากการตรวจสอบในพื้นที่ ทหารไทยพบฐานปืนครก ปืนใหญ่ บังเกอร์ และคูเลตกระจายอยู่โดยรอบตัวปราสาทในระยะประมาณ สองร้อย เมตร แสดงให้เห็นว่าพื้นที่ดังกล่าวถูกใช้เป็นจุดทางทหารอย่างชัดเจน นอกจากนี้ ทหารไทยยังได้เข้ายึดคลังอาวุธของทหารกัมพูชาที่ตั้งอยู่ใกล้พื้นที่ปราสาทอีกด้วย ซึ่งถือเป็นจุดสำคัญที่ช่วยลดศักยภาพในการใช้กำลังทางทหารในบริเวณนี้ลงอย่างมาก แหล่งข่าวระบุว่า การปฏิบัติการครั้งนี้เป็นไปตามแผน ไม่มีรายงานว่ามีประชาชนได้รับอันตราย และทหารไทยได้ตรึงกำลังดูแลพื้นที่อย่างต่อเนื่อง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำ พร้อมยืนยันว่าการเข้าควบคุมพื้นที่ครั้งนี้ มีเป้าหมายเพื่อรักษาความมั่นคง และอธิปไตยของประเทศเป็นหลัก